พร้อม landing ครับ ว้ายว้ายว้าย เฮ้ยกระแทกตอนไหน โอ้นะครับทุกคนโอ้โหนี่เป็นหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของช่อง FeelingRock หนึ่งเก้าหนึ่งนะฮะในการเล่นขับเครื่องบินสายการบินไทยนะฮะโอ้โห แหมสโลแกนตอนเด็กๆนี่เขาชอบพูดแซวกันนะฮะรักคุณเท่าฟ้ารักหมาเท่าคุณอะไร ซึ่งตอนเด็กเป็นมุกที่คลาสสิกมากนะฮะสำหรับสายการบินไทยนะฮะแต่วันนี้ครับผมได้มาขับเครื่องบินเองกับมือครับทุกคนโอ้โหนี่ให้ดูกล้องก่อนโอ้โหนี่ห้องคนขับเหรอเนี่ย โอ้ยเป็นไง เสียงมันดังมากทุกคนอะเดี๋ยวผมขอสงบสติเสียงก่อนนะฮะให้ทุกคนอ่ะได้ดูภาพภายในก่อนนะโอ้โหนี่ห้องนักนักบินคนขับนะครับ โอ้โหนี่มีประตูด้วยเป็นไงนี่นี่มีที่นั่งผู้ช่วยใช่ไหม โอ้โหดูเครื่องยนต์คือแบบปุ่มแม่งเยอะมากคือแบบมองไม่ออกนะฮะว่าอะไรเป็นอะไรนะครับผม โอ้มีห้องผู้โดยสารด้วยว่ะ โอ้โหมีหลายมุมมองมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเข้าไปสำรวจในตัวเครื่องแป๊บหนึ่งก่อนนะฮะ เอาปิดเสียงก่อนเสียงน่าจะรำคาญนะทุกคน เอาละเราเราห้องนักบินนะทะลุห้องไปครับปุ๊บ นี่เป็นไง รู้ใช่ไหมครับว่านี่ชั้นอะไรฮะชั้น business class นะครับผมโอ้โห สำหรับคนรวยที่มานั่งนะเนี่ย โอ้โหนี่นี่ชั้นต่อไปก็เป็นชั้นปกติใช่ไหมชั้นไปโอ้ยอันนี้อันนี้หลังคาครับ <laughs> ลงก่อนฮะโอ้นี่ใส่ไม่ได้ไม่ไม่น่าได้ทำมานะฮะโอ้โห นี่ฮะชั้นปกติทั่วไปใช่ไหมอืม อันนี้เรียกชั้นว่าชั้นอะไร เมื่อกี้ first class ป่ะเอ้ยเมื่อกี้ business class อันนี้ first class ไหมแล้วก็ตามมาด้วย eco นะฮะโอ้โหนี่อันนี้คนจนนั่งเนี้ย <laughs> หยอกครับผมเป็นชั้นประหยัดนะฮะอันนี้อะไรครับเนี่ยอ๋อน่าจะมีพวกบาร์เล้าอะไรพวกนี้หรอหรืออะไร มีหนังสือหนังสือเขาเขาทำกันแบบ โอ้โห มีชั้นประหยัดนะฮะแล้วก็นี่ first class ใช่ไหมผมไม่เคยนั่งหรอก first class นะฮะอยู่ยังห่างไกลกันนะฮะนี่น่าจะ business class นะฮะหลับไปเลยอันนี้ ซึ่งทำออกมาได้สวยมากนะฮะคนแอบออกแบบ mod การบินไทยคือแบบโคตรเก่งนะครับอันนี้ต้องยอมรับเลยฮะ ซึ่งพูดตามตรงว่าผมก็บินเครื่องบินไม่เป็นเหมือนกันเมื่อกี้ผมเพิ่งลองดูปุ่มไป สองสาม ปุ่มนะฮะมีคันเร่งแล้วก็ มีกดลงนะครับแล้วก็กดขึ้นนะฮะแล้วก็เบรกนะฮะซึ่งผมอ่ะขึ้นได้ไม่มีปัญหาครับแต่ตอนลงจอดจะ landing เนี่ยโคตรมีปัญหาเลยไม่รู้จะลงจอดได้หรือเปล่าอ่ะมาลองดูกันครับผม ไปครับเร่งเครื่องก่อนนะครับล้อจะเริ่มหมุนออกตัวแล้วฮะดูฮะ โอ้โห เครื่องบินโคตรสวยฮะ การบินไทยครับผม พอแล้วนะไอ้หนู ขึ้นเลยฮะ งัดปีกครับผม งัดปุ๊บใช่ว่าจะขึ้นปั๊มนะครับนี่ โคตรสวย เฮ้ยเชิดสูงไปปะวะ เชิดสูงไปฮะ <laughs> ผมนี่ไม่บอกกับอาชีพไปกับเอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ <laughs> ไปไหนเนี่ย ไปแล้วอู้บินมั่วหมดแล้วกู โอ้โห บินออกเฉียงขวาเลยแล้วแล้วกว่ามันจะตีกลับมาได้ทุกคนใช้เวลาสูงมากนะครับอันนี้ โอ้โห โอ้ย เครื่องบินใหญ่นะฮะ control ยากนะฮะแล้วเลี้ยวยากด้วยอันนี้มีแบบเลี้ยวสองแบบนะฮะเลี้ยวสองแบบ <laughs> เลี้ยวสองแบบฮะเลี้ยวแบบเทซ้ายอย่างนี้นะฮะแล้วก็เลี้ยวหรือจะเลี้ยวแบบนึงคือเลี้ยวแบบหักนะฮะนี่ อันนี้ใช้หางเสือในการเลี้ยวฮะปุ๊บใช่ไหมหมุนเลยนะฮะก็จะอยู่ในระดับนี้หักสุดได้แค่นี้ฮะแล้วก็ต้องรอจังหวะรอบใหม่นะฮะ ก็คือ ต้องมีแบบว่าอ่าจังหวะเบรกอะไรแบบเลี้ยวเลยต้องไอ้นี่ดีให้ดีๆด้วยนะครับเอาละทุกคนเดี๋ยวผมจะลอง landing นะครับอันนี้ลองแบบสั้นๆกันก่อนนะทุกคน โอ้โหเก็บล้อไงผมยังไม่รู้เลยเนี่ย เฮ้ยอัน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 นี้เกียร์ landing ครับ ใช่ไหมเออเดี๋ยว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 หักเยอะไปฮะทุกคนครับการหักเครื่องบินในเกมเนี่ยมันไม่ใช่หักปุ๊บแล้วมันจะแบบเลี้ยวเลยนะมันจะมีแอบติด delay นิดนึงฮะไม่รู้ว่ามันเหมือนของจริงหรือเปล่านะซึ่งผมเองก็ไม่เคยขับเครื่องบินผมก็คงไม่รู้อะ แต่เวลาปุ๊บมันเลี้ยวปุ๊บมันไม่ได้เลี้ยวเลยนะฮะอ่านี่บอกเครื่องนิดนึงฮะให้เครื่องความเร็วลดหกสิบเปอร์เซ็นต์ ความชิบหายจะบังเกิดไม่ได้กู โอ้เลี้ยวยากมากอะ โอ้โหลม แรงลมแบบไม่รู้จะช่วยหรือเปล่านะในงานนี้ โอ้แค่กะให้มันไปตั้งแบบตรงแถวยังยากทุกคนเลย เฮ้ยอย่าฝืนอย่าฝืนแม่งเลี้ยวเฮ้ยมันเลี้ยวยากมากอะทุกคน มันเลี้ยวยากมากอะ มันต้องใช้วงกว้างเยอะมากแล้วไอ้วงเลี้ยวเยอะมากนะฮะ อ่ะขอเล่นเครื่องสักหน่อยแล้วกัน โอเค ต้องค่อยๆนะทุกคนต้องใจเย็นแบบใช้แบบวงกว้างเยอะมากนะฮะเมื่อกี้ผมว่าวงเมื่อกี้ไม่น่าพอฮะ ผมตื้นตื้นเขินเกินไปใช่ไหม อ่าต้องใช้วงเยอะๆหน่อยฮะ ไม่อยากบินสูงมากฮะขี้เกียจแบบ ต้องกดหัวลงมามันยากนะทุกคน จะเลี้ยวได้ตีไปเลยฮะวงกว้าง ผมไม่รู้มันจะพอหรือเปล่าเนี่ย ค่อยๆเลี้ยวนะทุกคน ดูมุมเลยฮะ ดูมุมที่ใช้เลี้ยวดิฮะ ผมกดผมจะกดไปเรื่อยนะไม่รู้มันมันมันจะพอดีกับเส้นหรือเปล่าคือการขับอะไรพวกนี้จริงๆมันต้องคำนวณด้วยนะครับทุกคนคำนวณมาเป็นตัวเลขคณิตศาสตร์เลยแหละมั้งถ้าผมเดาไม่ผิดนะนะ แต่อันเนี้ยคือผมกะระยะล้วนๆนะกะล้วนๆใช้ความรู้สึกไม่มีตัวเลขอะไรเข้ามาผสมเลย เออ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 ต่ำไปเฮ้ยเดี๋ยวเสยแมปเดี๋ยวเสยแมป โอเค เอาเครื่องนะ จี landing แล้วนะ ทุกคนมาดูความสำเร็จของผมในการจอด landing กันนะ เบาเลยเบาเลย เครื่องยนต์เหลือแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ พร้อม landing ครับ ว้ายว้ายว้าย เฮ้ยกระแทกตอนไหน โอ้ โอ้ หัวเครื่องบินหือ อ่ากูตาย ที่หมายแล้วโอ้โหพาผู้โดยสารจบชีวิต โอ้โห หัวหักกันเลยทีเดียวเชียว โอ้ย จริงๆแล้วมันไม่ได้ผิดที่ผมขับไม่เก่งนะทุกคนมันผิดที่สนามบินนะฮะคือสนามบินมันสั้นไปแล้วความสว่างของไฟมันไม่เพียงพอนะฮะผมเลยจากสนามบินนี้โอ้โหไฟแม่งแสบตายิบหายเลยครับไฟเท่าไหร่เนี่ยเปิดยันพื้นเลยเหรอโอ้โห มารอดูกันทุกคนสนามบินใหม่ครับอันนี้เหมาะสำหรับเครื่องบินมากผมเชื่อว่าผมน่าจะลงจอดได้นะครับเพราะว่าไฟค่อนข้างสว่างทุกคน โอ้ โอ้โห ทุกคนครับไฟสว่างมากครับรอบนี้ผมไม่น่าพลาดทุกคนนะ ดูนะครับนี่ take off เครื่องก่อนนะครับโอ้โหขึ้นแล้วอะเอามาไฟสว่างจ้าเลยทุกคนโอ้ยเฮ้ยทำทำทำไมปีกเครื่องบินจมดินเมื่อกี้ โอ้โห อันนี้นะสำหรับคนที่กดหน้าสุดๆแล้วจะเป็นไงสำหรับคนที่อยากรู้นะฮะการกดหน้าเครื่องบินสุดๆมันจะงอขึ้นอย่างนี้เลยฮะ โอ้เห็นไหมฮะ โอ้โหดูแค่งอสุดได้แค่นี้แหละนะฮะ โอ้โห เนี่ยเป็นไง ขึ้นไม่ตรงด้วยเป็นไงขึ้นเฉียงแต่ไฟชัดทุกคนทุกคนเห็นไฟชัดใช่ไหมอย่างเงี้ยผมแบบโอ้กลับลำสบาย คราวนี้ผมจะจริงจังทุกคนนะครับ ผมจะใช้ฝีมือการเป็นกัปตันเครื่องบินมามากกว่าสองนาทีที่แล้วนะครับ ในการลงจอดครั้งนี้นะทุกคนสนามบินใหญ่ขนาดนี้ระดับผมไม่น่าพลาดนะทุกคนนะ ถ้าพลาดก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วฮะโหทั้งไฟสว่างอะไรขนาดนั้น โอ้โห ให้ดูวิวสวยๆก่อนนะ มีมองจากภายในห้องกัปตันนะครับทุกคน โหแม่งทำไมสั่นอย่างนี้วะ <laughs> โคตรสั่นเลยอ่ะ โอ้ โอ้โหมุมมองภาพยนตร์นะ ควันออกแล้วนี่มันไม่ได้ไฟไหม้ใช่ไหม น่าจะเป็นการเผาเผาน้ำมันนะครับเผาเผาเอ่อการใช้พลังงานนะฮะ หวังว่าอย่างนั้นนะครับคือมันไม่มีปุ่มเก็บล้อทุกคนเครื่องบินลำเนี้ย หรือมันมีว่าแต่ผมไม่รู้ <laughs> เอาดูว่าในเวลาผมจะตีกลับแล้วนะ ทุกคนได้เวลาเป็นกำลังใจให้ผมหมดแล้วนะครับ ผมจะใช้ฝีมือมากกว่าสองนาทีในการเป็นกัปตันมาบินทุกคนได้ดูกันนะ นี่หักโค้งเลย หักหางเสือด้วยไม่ได้หักหัวอย่างเดียวนะ แต่ผมต้องหักหางเสือแล้วก็เชิดหน้านิดนึง เออ นี่ต้องอย่างงี้ เย้ โหเครื่องบินสาย สายเป็นว่าวเลยอะ เบาเครื่องฮะ ความเร็วเครื่องเหลือแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ พอครับ ห้าสิบแล้วครับ ผมไม่ไม่ค่อยตรงว่ะ ไม่เป็นไรทุกคนนะ ใส่เกียร์ landing ครับ โอ้ยทำไมเครื่องบินเหมือนโดนลมพายุเลยทุกคน ผมโคตรนั่งเก่งเลยอ่ะมันยากมากอ่ะ แต่ครับ โอ้ยโคตรยากเลย โอ้โห ผู้โดยสารกูเป็นไงวะเนี่ยโอ้โหเบาะยังดีอยู่นะครับแหม หักเป็นเสี้ยวๆเลย โอ้ยากอ่ะ ผมคิดว่ามันน่าจะเกิดจากข้อผิดพลาดของผมใจร้อนเกินไปเลยนะคนนะเพราะว่าผมยังแบบยังตีโค้งไม่ไกลแล้วผมรีบกลับนะฮะตอนกว่าจะบินออกนี่ทุกคนมันมันนานนานนะฮะแต่เวลาบินเข้าสนามบินรู้สึกมันไวมากนะครับ ไวมากดูทุกคนอันนี้ให้ทุกคนดูแรงกระแทกก่อนนะครับนี่สมมติว่าผมลงปุ๊บแล้วผมกระแทกเงี้ย ปุ๊บมันหักเลยนะฮะทุกคนแล้วดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เครื่องบินไม่มีไม่มีหัวเครื่องบินก็บินได้เอา <laughs> เป็นไงเป็นไงตีโค้งเป็นตัวยูไปเลยฮะทุกคน ผมไอ้พวกมันทำงานตลอดนะทุกคนเห็นไหม โอ้โห โอ้โห เป็นไงฮะไม่มีหัวนะฮะแต่ control ไม่ได้แล้วแต่ปีกยังอยู่ฮะมันก็เป่าไปตามแรงลมเลยฮะ มาไม่ยอมตกพื้นด้วยเป็นไง อะไรกันวะเนี่ย โอ้โห โอ้โหเป็นไงบินโฉบบินโฉบ บินโฉบโบง ประมาณนี้ฮะสภาพเครื่องบิน เพราะฉะนั้นต้อง คำนวณดีๆนะทุกคน ไปฮะเดินเครื่องยนต์เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มันมีเก็บล้อไหมเนี่ยหาปุ่มก่อน เดี๋ยว fly up fly down แซด เอ็กซ์ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ปุ่มนี้ปุ่มอะไร เอ็น ที ปุ่มอะไรวะไม่รู้จักอ่ะ เนี่ย landing gear เวลาผมกด landing gear ผมก็ต้องกด B เพื่อเบรกล้อด้วยนะครับ Fire weapon อันนี้ cargo เปิดเอ่อนี่ไม่มีไม่มีปุ่มเก็บล้อเหรอ โอ้งานเข้าแล้ว ไม่มีปุ่มเก็บล้อทุกคนนะ โอเคไปอันนี้ออกสวยๆนะครับ ออกสวยๆเลย ไปครับโอ้โห ทะเลสวยงามนะครับทุกคน ความเร็วสาม สองร้อยหกสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะ จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผม นี่ดูบิงนี้ก็สวยแหละ นะ บิงนี้ก็สวย โอ้โห เครื่องโคตรใหญ่อะ ยอมใจคนออกแบบและดีไซน์มาได้เลยฮะ ความเร็วสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับตอนนี้เครื่องบิน ไปแล้วครับ ออกจากน่านฟ้าไปเรียบร้อยแล้วครับแม่ออกจากน่านฟ้าไทยนะฮะใช่ฟ้าน่านฟ้าไทยหรือเปล่าไม่รู้เกาะอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนเป็นแค่เกาะเล็กๆเกาะหนึ่งอารมณ์อารมณ์ feel แบบเกาะภูเก็ตอะไรอย่างงี้ป่ะ เออ เห็นไหมฮะออกมาเรียบร้อยแล้วครับภาพสวยๆอย่างนี้ พอไหมเนี่ยพอไหมเนี่ย พอตีโค้งไหมเนี่ย ไกลพอยัง ไกลพอนะ อ่าไกลพอแล้วก็ตีโค้งกลับได้เลยฮะ เบาเครื่องลงมานิดนึง ปุ๊บตีเครื่องกลับครับ งัดนิดนึงฮะจะได้กลับเร็วๆ ปุ๊บ นี่สวยๆตรงๆเลยเว้ยเฮ้ยรอบนี้ อย่าสายเยอะอย่าสายเยอะพี่เดี๋ยวเบี้ยว พี่สายเยอะแล้วเบี้ยวเลยอ่ะ นี่แหละทุกคน นี่เป็นไงรอบนี้ตรงนะครับตรงสนามบินนะครับบอกไว้ก่อนตรงปะวะ ผมกล้องแม่งบังผมอะเออ คือมันหักแล้วมันหักเลยทุกคน โอเค โอเคลดระดับครับ ลดระดับเครื่องบิน ใช้เกียร์ landing ฮะ ถึงแม้จะไม่ค่อยตรงสนามก็ตาม ค่อยๆลงอย่างใจเย็น เฮ้ย มันอาจจะไม่ตรงทุกคนแต่มันลงได้ครับ มันลงได้ ลงได้อยู่เบรก ไม่เบรกสิมึงจะกระโดด <laughs> อย่าโดด อย่าโดดอย่างนั้นเดี๋ยวพัง ผมกดเบรกอยู่ เออเออ <laughs> ทุกคนผมจอดได้ <laughs> เออเครื่องไม่พังครับโอ้โหแต่หัวเครื่องเกือบหลุด ดูโอ้ไม่เยอะเลย <laughs> อย่างนี้จะเรียกว่าลงจอดสำเร็จไหมเนี่ย โอ้ดูสภาพการลงจอด ผู้โดยสารน่าจะหัวโยกกันเป็นแถบฮะอย่างนี้ โอ้โห เครื่องเกือบพังทุกคนถึงจะจอดไม่ตรงแต่จอดได้นะ โอ้โหสภาพ เอาเรื่อง รอบนี้ฮะเป็นการเพิ่มความท้าทายครั้งที่แล้วถือว่าประสบความสำเร็จในการลงจอดไปแล้วนะฮะ <laughs> ลงจอดประสบความสำเร็จยังไงฮะเครื่องไม่พังนะฮะหัวไม่หักถือว่าประสบความสำเร็จแล้วกันนะฮะถ้าจะให้จอดเนียนๆกิ๊บๆเหมือนแบบกัปตันตัวจริงคงทำไม่ได้ได้นะฮะเวลานี้แหมประสบการณ์แค่สองนาทีนะฮะรอบนี้ครับผมท้าทายใหม่ครับสนามบินเล็ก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 นะฮะต้องมืออาชีพเท่านั้นนะฮะซึ่งผมก็เป็นมืออาชีพเมื่อยี่สิบนาทีที่แล้วนะฮะ ตอนนี้ครับผมได้เวลาผมที่จะต้องบินขึ้นและลงจอดสนามบินเล็กในประเทศอิตาลีนะฮะอันนี้อันนี้เป็นอิตาลีนะครับผม map อิตาลีไม่รู้ส่วนไหนของของอิตาลีนะคือผมก็ไม่เคยไปนะฮะอิตาลี นะฮะ โอ้โหเด็กแค่ปีมันก็กินสนามบินเต็มแล้วทุกคน โอ้โห ไม่อยากจะนึกสภาพตอนลงจอดเลย ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังทุกคนนะ map แค่นี้ดูสนามบินกระจื้อหนึ่งนะแค่ปีนี้ก็กินไปสองกินไปสองฝั่งแล้วอะ แต่เมืองนี้สวยครับทุกคนผมอยากให้คุณพามามาดูเมืองนี้กันก่อน ใครที่ยังไม่เคยดูผมเล่นเกมนี้เดี๋ยวเพิ่งมาเจอผมคลิปแรกนี้ต้องบอกเลยว่า map ในเกมนี้ทำสวยมากนะฮะนี่คือหมู่บ้านหนึ่งของในหมู่เกาะอิตาลีนะฮะ ไหนอยากให้เป็นแบบเกมแบบ simulation แบบว่าใช้ชีวิตจริงเหมือน จี ที เอ ไฟว์ เอ็ม อะไรพวกนี้เนาะลงไปใช้ชีวิตไปจับจองบ้านอะไรกันได้นี่โอ้สนุกฮะ ดูมุมมองนักบินครับ สวยนะครับ บินข้ามหมู่บ้านกันไป สวยงามตามท้องเรื่องครับทุกคนเดี๋ยวผมไปบินอ้อมเกาะตรงนี้ดีกว่านะฮะน่าจะเป็นจุดตีโค้งที่สวยฮะถ้าบินแค่นี้ไม่น่าพอครับพื้นที่ ไม่รู้เกาะข้ามเกาะนี้ไปจะพอหรือเปล่า มีเกาะเยอะแยะมากมายครับผมในพื้นที่นี้ ชาวบ้านอยู่กันได้สบายครับ สายการบินไทยฮะถ้าเห็นหันมาเห็นคลิปนี้นะฮะถ้าอยากจะจ้างผมไปเป็นกัปตันในการขับเครื่องบินนะฮะก็ติดต่อมาได้ครับผม <laughs> เตรียมทำประกันชีวิตขั้นสูงสุดไว้ผมด้วยแล้วกันนะฮะ โอ้โห ประกันชีวิตสำคัญมากนะฮะถ้าผมเป็นกัปตันนี่หมายถึงทุกคนในลำเลยนะ <laughs> แอร์เออเนี่ยเตรียมทำประกันแบบแพงที่สุดเลยฮะ แหมลูกรองลูกหลานครอบครัวที่อยู่ข้างหลังนี่ได้ใช้เงินแบบอิ่มหนำสำราญแน่นอนนะถ้าให้ผมไปเป็นกัปตัน โอ้โห ไหนครับ มันสวยจริงๆนะ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะฮะ ไปได้เวลาอ้อมกอดครับทุกคน โอเค เออแล้วสนามบินอยู่ไหนวะมองไม่เห็นว่ะ ชิบหายทุกคนผมมองไม่เห็นสนามบิน น่าจะเฉียงๆตรงนี้หน่อยโอ้โหน่าจะอยู่แถวๆนู้นน่ะ ใช่ไหม เฮ้ยผมขอ stop ภาพไปก่อนได้ไหม ชีวิตจริงมัน stop งี้ไม่ได้นะเว้ยเฮ้ย โอ้โหกูจะบินไม่ถึงเสียเวลาว่ะไปเลยแล้วกันกะเอา เห็นไหม ก่อนที่ผมจะลงจอดอะ ผมมองไม่เห็นแล้วแต่ผมว่าน่าจะอยู่เฉียงๆขวาหน่อยนี่แหละ ไปครับ บรรลัยแล้วจะลงจอดได้ไหมเนี่ยจำสนามบินไม่ได้ฮะทุกคน เฮ้ยอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า เออก็ว่ามันไม่เห็นเลยว่าอยู่ฝั่งนู้น โหอย่างมั่วเลยกู แค่สนามบินยังจำไม่ได้ <laughs> ขับมาแป๊บเดียวความจำหายแล้ว ขวาหน่อยพี่ขวาหน่อย ขวานิดนึง รอสักนิดนึงฮะ ว่าความเร็วมาที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเค ดอกมาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะเตรียมลงจอดครับผม กด G ครับเพื่อใส่เกียร์ landing เอาละฮะขอทุกคนเป็นกำลังใจให้กับตันเต้ยคนนี้ด้วยนะฮะ จะลงจอดในสนามบินที่เล็กที่สุดนะครับผม กับสายการบิน สายการบินไทยรักคุณเท่าฟ้ารักหมาเท่าคุณพร้อมแล้วนะฮะ จังหวะนี้ ไปฮะ ยอมใจคนทำมอสจริงอะทำมอสที่สวยมาก โอ้ drop เครื่องลงไปเยอะเลยฮะ กัปตันมาแล้วครับผมโอ้ drop สุด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ หายแล้วครับไม่ตรงครับ ดูไม่ค่อยตรงไงไม่รู้ครับทุกคน เดี๋ยวลงจอดครับผม เรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยแล้วครับจอดแล้วครับ landing แล้วครับ จังหวะนี้กดเบรก <laughs> เรียบร้อยครับ <laughs> หน้าเครื่องบินกูบู้ออกเลย <laughs> เหมือนเครื่องบินขึ้นอื่นทุกคนแก้มมันบวมตุยออกสองข้างเหมือนโดนต่อยมาฮะโอ้ โอ้โหสภาพ โอ้โหนี่อย่างนี้เรียกว่าลงจอดได้ไหมทุกคน มืออาชีพสุดๆนะโอ้โหหัวไม่หักครับแต่หัวงอครับ <laughs> คำว่าทีเฮนนี่เบี้ยว <laughs> คำว่าตัวเฮนนี่เบี้ยวเลยฮะ โอ้โหเกือบหลุดนะ โอ้โหชั้น business class เรานั่งน่าจะตัวโยกกันนะถ้ามีคนเนี่ย โอ้โหเอียงครับผม อย่างนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะทุกคนในการเป็นกัปตันของผม แหม ขอบคุณเจ้าของ mod นะฮะที่ออกแบบเครื่องบินมาได้สวยมากนะฮะเครื่องบินสายการบินไทย โคตรเท่เจ๋งว่ะ คลิปหน้าอยากผลทำอะไรในเกมนี้คอมเมนต์บอกใต้คลิปกันได้ครับ